สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวต้นชวนชมนะคะ ซึ่งเราห่างเหินการรีวิวต้นไม้ไปนานมากนะคะ วันนี้นะคะจะมา ให้ดูต้นชวนชมนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเราเข้าใจว่าต้นชวนชมมีแค่ดอกชั้นเดียวนะคะ แต่ตอนนี้พัฒนาสายพันธุ์ให้กลายเป็นดอกซ้อนแล้วก็ดอกเหมือนกุหลาบมากเลยนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเราเลี้ยงกุหลาบแต่กุหลาบเขาจำกัดด้วยอากาศแล้วก็ ความทนนะคะทำให้ มันเลี้ยงดูยากอะค่ะต้องใช้ปุ๋ยใช้อะไรแล้วก็ต้องการน้ำแล้วก็ ดอกค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็ปีหนึ่งจะออกสักครั้งสองครั้งนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราเจอชวนชม ชมชมวันนี้นะคะเป็นไม้อวบน้ำนะคะ คล้ายๆกับเห็นไหมคะต้นเขาจะ อ่า เห็นไหมคะต้นเขาจะอวบน้ำคล้ายๆกับพวกตะบองเพชรพวกแคนตัสอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะ อ่าอยู่ได้หลายวันน้ำ ก็คือไม่ต้องการเยอะนะคะ ชวนชมเขาเป็นไม้อวบน้ำที่ต้องการน้ำระบายน้ำนะคะแล้วเขาเป็นต้นไม้ที่ออกดอกคล้ายๆดอกกุหลาบเลยเห็นไหมคะสวยมาก อันนี้นะคะเป็นต้นชวนชมที่ต้นหนึ่งมีหลายสีนะคะมีหลายสายพันธุ์เนาะ ทำให้เขาออกมาแล้วมีหลากหลายนะคะมันก็จะสวยต้นชวนชมเนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งคือเขาชอบแดดนะคะแดดทั้งวันยิ่งดีเลยนะคะ เขาจะเติบโตได้ดีในช่วงหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนหรือว่าหน้าแล้งแล้วก็ทนน้ำนะคะ ทนน้ำมาก แล้วเขาไม่ต้องการน้ำทุกวันนะคะเราต้องการน้ำวันเว้นวันหรือไม่ก็สองวันลดทีนะคะ คือเราพอดูว่าดินยังมีความชุ่มชื้นอยู่ก็ไม่ต้องลดนะคะเห็นไหมคะสายพันธุ์เขาจะเยอะมาก เขาจะมีทั้งสีดอกซ้อนดอกเดี่ยวนะคะอย่างอันนี้เขาเรียกพลอยสาครนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแดงนะคะ มีแดงหลายอย่างค่ะ แดงจักรพรรดิแดงนัทที แดงหลายหลายอย่างเกินแล้วก็มีสายพันธุ์อื่นๆด้วยอย่างสีชมพูสีอ่าที่เป็นดอกซ้อนนะคะ ต้นชวนชมเนี่ยนะคะเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบน้ำเยอะเขาต้องการการระบายน้ำได้ดีนะคะอย่างเช่นเวลาเราหา กระถางนี่นะคะจะต้องเป็นกระถางที่แบบว่ามีรูเจาะแล้วก็ระบายน้ำนะคะพยายามต้องวางข้างบนให้น้ำเขาได้การระบายได้ดีนะคะ น้ำอย่างที่บอกไปว่าเขาไม่ต้องการน้ำเยอะเขาต้องการน้ำคือประมาณวันเว้นวันแล้วก็สองวันทีหรือไม่ก็แล้วแต่สภาพอากาศถ้าร้อนๆก็วันเว้นวันนะคะดูดินว่าดินชุ่มฉ่ำหรือยังนะคะ ในการปลูกนี่นะคะ เขาต้องการ ไม่ต้องใช้ดินเยอะ ใช้ เป็นดินก้ามปูนะคะหนึ่งส่วน แล้วก็กาบมะพร้าวสับสองส่วนนะคะ อันนี้ก่อนที่จะลงดินนะคะ ก่อนตอนที่เราลงดินเราก็จะรองด้วยปุ๋ย สิบสาม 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 นะคะ แล้วก็ใส่ด้วยกาบอย่างกาบมะพร้าวเนี่ยนะคะ เราก็คลุก ผสมกับ น้ำ อี เอ็ม อะค่ะ ก่อนที่จะเอามาลงดินนะคะ ก่อนที่จะเอามาลงต้นไม้นะคะ ทำให้เขาเติบโตดีขึ้นนะคะ ในกรณีของดอกเขาเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติดอก ดอกเขามี ปัญหาอย่างเช่น คนชมเนี่ยเขาจะมีปัญหาโดยการที่ดอกเขาเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยบาน แล้วก็อาจจะแบบเน่าก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะเกิดจากอาการเชื้อราหรือว่ามีโรคเราให้เราเด็ดทิ้งเลยนะคะ ถ้าเจอเด็ดทิ้งไปเลย เพราะว่ามันจะทำให้ ลามไปต้นอื่น แล้วมันจะทำให้ ดอกอื่นนะคะ เขาจะโดน โดนช้ำ แล้วก็โดนโรค แล้วก็ไม่บานด้วยอะค่ะ อันนี้จะพยายามเจอก็คือเด็ดทิ้งเลยนะคะ อย่างเนี่ย อันนี้ อันนี้ดอกเขาสมบูรณ์นะ แต่ถ้าเจอดอกไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ให้เด็ดทิ้งเลยนะคะ อันนี้ดอกยังได้อยู่เนาะ ยังไม่เด็ดทิ้งนะคะ เพราะรอเขาเติบโต นะคะ อันนี้ก็คือยังเห็นไหมคะ เขาเขาดอกดกมาก ดอกเล็กๆเพียบเลยนะคะ อันนี้เขาชื่อไฉไลนะคะ ไฉไลจะเป็นความอ่า ดอกแดงขาวนะคะ ซ้อนสวยมากนะคะ นะคะ ต้นชวนชมเนี่ยเขาจะดีอย่างหนึ่งคือเขาชอบแดดทั้งวันนะคะ แดดยิ่งเยอะยิ่งดีเหมาะสำหรับอากาศบ้านเรานะคะ แต่ว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยค่ะจะเป็นช่วงที่เขาจะ drop นิดนึง เพราะว่า ด้วยความที่เขาไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ ในกรณีที่น้ำ ฝนช่วงฝนที่น้ำเยอะๆเนี่ยเราไม่ต้องไปรดเขาก็ได้นะคะ ปล่อยเขาไว้เลยนะคะ ส่วนหน้าที่ เป็นหน้าหนาวช่วงอากาศเย็นๆเนี่ยเจริญการเจริญเติบโตเติบโตของเขาจะชะงักนะคะ แต่ดอกของเขาก็จะค่อยๆเริ่มผลิออกออก แต่ว่ามันก็ยังไม่เยอะเท่าหน้าร้อนนะ แต่ถ้ายิ่งหน้าร้อนช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ดอกออกเยอะมาก และเป็นช่วงที่เจริญเติบโตได้ดีมาก ยอดเขาก็จะ ขยายได้ดีนะคะ ในส่วนของต้นชวนชมเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มาก ถ้าเพื่อนๆ ต้องการรู้จักก็ไปหาข้อมูลข้อมูลเอานะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะราคาค่อนข้างไม่แพงนะคะ แล้วก็ แตะต้องได้เนาะ แต่ถ้าเข้ามาในวงการนี้เข้าง่ายออกยากนะคะ เพราะว่ามันต้นไม้มันสวยจริงๆนะคะ มีที่สวนเรามีอีกหลายต้นนะคะ ยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวเราแบ่งรีวิวเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง แล้วกันเนาะ เพราะว่าค่อนข้างเยอะ แล้วสายพันธุ์เขาค่อนข้างเยอะนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ดอกเนี่ยค่ะใหญ่มาก เห็นไหมคะ ใหญ่กว่ามือเราอีกค่ะ เนี่ย นี่ดอกหนึ่งนะคะเนี่ย แล้วก็สีของเขาค่อนข้างสวยนะคะ อย่างอันนี้เขาชื่อจี้เพชรนะคะ คนที่ตั้งก็จะเป็นคนที่ทำสวนเขาก็จะตั้งชื่อไว้นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้ขึ้นดอกออกเต็มเลยนะคะ คือเขาจะออกดอกดกนะคะ แล้วแต่ต้น แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่ อ่า แล้วแต่พันธุ์เขานะคะ อย่างกิ่งเนี้ยเขาก็จะเป็นพันธุ์ที่แบบว่า อ่า ดกนิดนึง ดอกใหญ่นะคะ แต่ว่าดอกเขาจะหักคอหักมานิดนึง หมายความว่า คือดอกเวลาที่บานเนี่ยค่ะ เนี่ยดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วมันทำให้มันตก มันไม่ได้บานเหมือนอันอื่นเนาะ อย่างอันนี้พลอยสาครเขาจะบานชูช่อสวยเลยนะคะ อย่างอันนี้บาร์บี้ก็สวยนะคะ อันนี้หลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีการทำรากนะคะ การทำราก รากเขาก็จะสวย ถ้าต้นที่ไม่ทำรากเขาก็จะแล้วแต่นะคะ ก็จะเป็นลีลานะคะ อันนี้ชื่อว่าแพรวนะคะ แพรวเขาจะสวยมากนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะชื่อว่าคาราเมลนะคะ ดอกเขาจะทนมากเลยนะคะ แล้วก็ดอกแต่ดอกเขาจะเล็กแล้วก็ดกนะคะ ก็วันนี้นะคะจะรีวิวต้นชวนชมแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้ามีคำถามก็ทิ้งท้าทิ้งไว้ที่คลิปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบเนาะ งั้นวันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวต้นชวนชมต้นอื่นให้ดูนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษเนาะ เพราะว่าตัดต่อไม่เป็น <laughs> แล้วก็พูดไม่พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็จะพยายามรีวิวเท่าที่รีวิวได้นะคะ ต้องขอโทษจริงๆ วันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีจ้า